สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ ของการเตรียมความพร้อมในการหว่านแหลงปลาครับพี่น้องครับ หนองบัวดงครับพี่น้องครับบ้าน บ้านหนองบัวดงตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับนี่เบิ่งเอาเบิ่งบรรยากาศด้วยครับ
ดูเขาดูเขาอาจารย์เอา เขาเป็นหยังดอก
ตอนนี้ก็
เขาเป็นหยังดอกวันนี้เขาชิค
เซียนแหนะครับทั้งหลายเริ่มมากันแล้วครับพี่น้องครับ
ใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่ไอ้ทักหา แต่ว่าวันหนึ่งคุยแล้วก็หายไปลาเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบพักแอบรอแฟนของ
เดี๋ยวพาขี่รถชมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ หนองบัวดงบ้านหนองบัวดงตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ถนนฟังนี่นี่พ่อค้าแม่ค้าเซียนแหนี่หลายแห้งพี่น้องคึกคักแห้งครับนี่ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องคนคึกคักแห้งครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวสิจอดรถนะครับพาทุกท่านลงไปชมเด้อ โอ้บรรยากาศนี่ถือว่าคึกคักครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ ที่นี่คือหนองบัวดงบ้านหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บัตรห้าร้อยบาททุกที่นั่งนะครับพี่น้องครับ บัตรห้าร้อยครับ มีเซียนแหมานี่ประมาณ สองพัน คนครับพี่น้อง สองพัน คน บัตรห้าร้อยบาท พิกัดหนองนะครับบ้านหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับลงวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเพิ่นกลับมาลงแพร่ลงปลอมลงหยังกันไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ อ้าวไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ